สืบเนื่องจากเมื่อปี หกสาม ที่ผ่านมา นักแสดงหนุ่มกอล์ฟ อนุวัฒน์ถูกโยงว่าเป็นพระเอกหนุ่มผิวเข้มที่วิวาห์ล่ม เลิกแฟนที่คบกันมา สี่ ปี เพราะติดใจบทชายรักชาย ก่อนที่เจ้าตัวจะรีบออกมาแก้ข่าวว่า เรื่องแผนแต่งงานไม่มี และไม่ได้ทะเลาะ เรื่องความรักปกติดี เขายังดูละครที่เราเล่นอยู่เลย ยืนยันไม่ได้มีปัญหากับแฟน แฟนยังรู้สึกชอบด้วยซ้ำที่เรารู้สึกว่าทำได้ แต่จู่ๆก็พบว่าหนุ่มกอล์ฟโพสต์ภาพคู่แฟนสาว เดินหน้าง้อเต็มที่ระบุแคปชั่น บอกเลิกเองง้อเองนักเลงพอ คุณอยู่ไหน ใครเห็นบ้าง ร้องไห้ได้ไหมเมิง พี่ยอมแล้ว และหลังจากนั้นหนุ่มกอล์ฟก็โพสต์ง้อมาตลอด จนล่าสุดหนุ่มกอล์ฟเผยข่าวดีกลับมาคืนดีกันแล้วจ้า โดยเผยว่า ก่อนหน้านี้ฉันเงียบเมื่อถูกถามถึงความฝัน หลังจากได้เจอเธออีกครั้งในวันนี้ ฉันมีคำตอบ น้องคูณกลับมาแล้ว แอบเก่ง เกือบไปแล้วเมิง ร้องไห้เหมือนหมา บอกเลิกเอง ง้อเองนักเลงพอ ฉันไม่เอาแล้ว เข็ดแล้ว พี่ยอมแพ้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่ามกลางคนวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาเฮกันลั่น แสดงความยินดีกันจำนวนมาก